วงล้อฟอลคอนอาร์กอน Made in Thailand ล้อน้ำหนักเบา คุณภาพแข็งแรงทนทาน ล้อสีสดเงา พร้อมที่เติมเต็มให้รถของคุณ ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพไม่น้อยนะคะ มีมาด้วยกันทั้งหมด 13 สี สีทองใส่แล้วคนมองทั้งอำเภอ ถ้ารถไม่แรงก็จัดสีแดงไปเลย ถ้าอยากดูดุก็จัดสีดำ ใส่สีส้ม แล้วจะไม่จมอยู่กับอดีต สีไทเท ใส่แล้วเท่ไม่โดนเทแน่นอน ถ้าง่วงๆก็จัดล้อม่วงไปเลย หรือถ้าใครอยากเสียวก็จัดสีเขียวไปได้เลย สีเขียวมะนาว ใส่แล้วสาวๆต้องกรี๊ดสีเงิน จัดสีเงิน เพราะเงินเท่านั้นที่ knock everything สีชมพู ใส่แล้วโอ้โหอยากได้อาจจะได้ของดีก็จัดสีทอง DID ไปเลย สีสุดท้าย ถ้าอยากเป็นคนใจง่ายก็จัดสีน้ำเงินไปเลย ใครใส่ล้อฟอลคอนสีไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ